สวัสดีนะครับ เช้าวันศุกร์ที่ 25 กรกฎาคม 2568นะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับ สาวใหญ่นะครับ150สาวใหญ่ท้าย150 145บวก150 19เอาเวียดนามให้18
อ้าวกวนกันคักแล้ว ร้อยก็ได้
18 900
ไอ้ลูกผมว่ากระดาษใช่ไหมล่ะ ก็ได้ขายดีเลยตัวนี้ โอ้แม่สาวเนาะเริ่มคือพอ
สาวนะ
แม่ สาวๆมันก็เพียงกว่าแม่ห้างไม่ใหม่
ก็ไม่ห้างแพงก็ไม่สาวอีก ตามที่จำมา
ได้แล้วนะครับ18 900
เห็นแม่นึงทำ
ถ่าย145บวก150นะครับ สาวนะครับสาวใหญ่นะครับ ครับ หลี่ก็มี
อายุหลายปานใด
ชาโดเล่มีนะตัวส่งเป็นงัวเนื้อนะครับ งัวจอย งัวมุมจักบาทนะครับงัวมุม
งัวมุมนี่ 3,500 ครับ
13,500 สาวใหญ่เหรอครับเป็นสาวใหญ่เหรอ 13,500
3,500
นะครับ 13,500นะครับ สูงท้าย104นะครับ
ขายราคาเนื้อนะครับ
นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
345
345
9228
9228ครับสาวใหญ่นะครับ สูง140นะครับ
บ่ไกล
ขายเป็นร้อยเนี่ย
ไกลกี่ผ่านไป
<laughs> ค่าน้ำมันก็แพงแพง <laughs> งัวก็ถือถือค่าน้ำมันก็แพงแพงนะครับ เมื่อยนะครับ งัวจอยก็มีนะ จอยแมนมาครับนี่
1500
15,000เป็นเอา ร้อยสายคุณก็มีนะครับ ร้อยคุณ15,000
บอกตัวเลขมาคักๆกันนะ
เปิดมา15,000นะครับแม่แยกลูกท้องว่างนะครับงัวผอมนะครับ เป็น งัวจอยนะครับ15,000ครับ
ตัวเดียว 3,000 2,000 มาเลยบ่ มันขายบ่ได้ไอ้ ขายบ่ได้ เอา700ต่อไป 2,700 โอ้ยมันเนียนคักเลยงัวธรรมชาติ สันมันดีดอก
ได้ยาวอยู่ดอก
สูสีกัน
4,500 ซื่อๆนี่บ่
14,500 ซื่อๆนี่ล่ะ
โอ้ยหมื่นบ่ได้
ได้
นะครับ หนุ่มน้อย 14,500 นะครับ ครับ 14,500 หนุ่มน้อย สายหู ครับ 14,500 ครับ สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวนะครับ เพิ่นหาเบอร์อยู่นะครับ หางดีนะครับ งัวหูนะ โดนสรุปเข้าสนามที่นะ 096 971 4457 นะสนใจโทรมาสอบถามได้นะครับ งัวหูนะครับ พ่อพันธุ์ นะครับ ประกันแข้งขานะประกันนะครับ นะครับ ขาดได้หญ้ากิน โอ้นะครับเอางัวหูนะครับโดนๆเข้าสนามที่นะครับ มีพ่อพันธุ์นะครับ หนุ่มน้อยนะครับ สูงร้อยถ่าย150อยู่ดอกนะครับ พ่อพันธุ์หูนะครับ ครับ พ่อพันธุ์หูนะครับ หูยาวนะครับ พ่อพันธุ์หูยาวนะครับ หูประมาณ80เซนเกือบเมตรนะหูเพิ่นนะครับ หูยาวนะครับอ่ะครับมีเข้าสนามตัวหนึ่งนะครับมัน นี้ทาง ครับไปย่างเลาะเหรียญเมืองตัวนี้หน่อยมึง ย่างเหรียญไปนะครับ คือเป็นตาหายใช่ไหมนี่ ไว้ใจมันเลยโอ้ ว่าหมานอยู่นะมันนับเงินกันหมานอยู่หมานอยู่นะมันนี้ครับ ก็ได้นับเงินอยู่นะครับ
หลายเอามาโหลดหาบ่ได้เดียวเดียวเงินหน่อยแตกไปได้ก็บ่ได้ เหลี่ยมมันดีครับเนี่ย เอา4,300เอ้ยมวยเนี่ยมันให้ครับเนาะมวยนี่เนาะ
มวยนี่ก็ได้
นั่น มวย
บ่ขึ้นหัวเนาะไป ตัวนี้ล่ะ ตอนที่มันไรมันก็ดีง้อบอลมันเสียหลายตัว
เนาะเบิ่งถ่ายเบิ่งถ่าย
14
หนาครับคน นี่ครับ นี่บอกว่าโอ้ยเข้าที่เดียวนี่ ครับ เดียวกันบ่ เออก็ซื้อ ให้เพิ่นเอาเงินเพิ่นเอาให้มาซื้อ
โอ้
แล้วให้เพิ่น ตัวมันเหลือ
14,300 ครับ ถ่าย145บวกครับไปแล้วนะครับ ครับ แม่บวชนะครับ ผู้ชมก็หลายคือเก่านะครับคำเตยนะครับ ซื้องัวดีดีตัว
3,000 แม่ของ3,000 3,000แม่นี่ก็3,000แม่ตัวน้อยก็3,000ลูกมันนี่26,000คู่นี่ มันลูกแล้ว
แกงนี่13,000เหมือน13ทุกตัว
13ตัว10ตัว12 500
อันนั้น12,500 13ทุกตัวนะครับสาวหน่อย13,000 13,000นะครับแม่แยกลูกกับ13,000นะครับ อันนั้นกำลังสิขึ้นเนี่ย พร้อมผสมพร้อมนะ ครับเอาไปทั้งแม่ทั้งลูกกับ26
26
26นะครับแม่พร้อมผสมนะครับ ครับแยกก็ได้ตัวละ13นะครับ แต่ว่าลูกดีแดงดีนะครับหนังหนาย่นดีนะครับลูกนะครับ แม่สูง140นะครับลูก125บวกครับ 125บวกนะครับ
ความเนี่ย ซื้อไม้พ่อเขาเจ้าพ่อเดียวกัน ยังโม่เลยวะ
มาน้ำกันคอกเดียวกันนะครับ13นะครับ 13,000 13,000นะครับมันนะครับ ตัวแน่นๆเพิ่งจะเข้าสนามใหม่ ว่าเพิ่ง ได้มาจะมือแล้วครับ
20,000แล้ว
ได้มา2 มือแล้วนะครับเพิ่งจะเดินสนามเนี่ยเพิ่งจะมาจากคอกออกจากคอกมา2 มือนะครับงัวใหม่ๆนะครับ นะครับ ยังไม่ได้เป็นรถ <laughs> ครับ13อันนี้12นะครับ
แล้วเราไปที่มั่งแม่หมุนห้อง3,000เลย เอาก็แม่
เดี๋ยวมันให้ราคากันอยู่นะครับ นี่นะครับสาวหน่อยนะครับ 12,500
อย่างเดียว
นี่ แม่ใหญ่เนี่ย13
นี่เอาไปเลี้ยงที่ว่าเลย3,000 3,000
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093
093
054
054
3547
3547สนใจโทรมาสอบถามมึงนะครับ นี่ตัวละ13 13นะครับ ใหญ่ยาวนะครับ อันนึงแดงเข้มอันนึงได้ตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้
3เนาะ
นะ13,000ต่อได้อีกนะครับต่อได้อีก ต่อได้อยู่
สีแดงๆเข้มๆนี่9,500นี่ว่าให้เอานี่ 95,000นี่
ให้กันวะ เป็นแม่ลูกครับ
บ่ครับตัวเดียว
ตัวเดียว
เนี่ย
นะเพิ่นต่อราคาอยู่นะครับ
บ่ย้อนอีกหรือว่าคันเอาได้ก็แม่นหั่นล่ะ ก็แม่นอยู่นั่นแหล้ว
กำลังบ้านใดราคานะครับ
เพิ่นต่อแตะบุ
หลอดหมื่น มีแต่ร้อยหลอดหมื่น ครับ อันนั้นก็9,000 9,000เท่าไหร่มันให้กัน
ว่าเดี๋ยวมัน10,000มันให้ 10,000เพิ่นให้10,000ตัวนี้
10,000 หมื่นใน10,000นะครับเปิดมา10,000มันแม่แยกลูกนะครับ สาวหน่อยจักบาท
ว่า 10,500ห้อง 10,500จังว่าเดี๋ยว19,500ว่างั้น
สาว หมื่น ครับ 10,500นะครับราคาเปิดเดียวนะครับราคาเปิดนะครับ สาวหน่อยหัวลุ่นๆนะครับเขาก็ขึ้นกระโหลกแล้วบ่ออกข้างนะครับแต่เก่านะครับ เขามันสิบ่ยาวแล้วนะมันขึ้นหนักกลางแล้วนะครับ ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
เบอร์ 095
095
807
807
5468
5468นะสาวหน่อยแดงเข้มนะครับ สี ครับ แดงปิด นะครับ นะครับ ร้อยเนี่ยก็ขายดีนะครับนะครับ ดำๆก็ขายนะครับ